สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยแปดสิบห้า มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยแปดสิบห้า วันนี้ก็คือ ขยี้โมเมนต์ของไบรท์วินในรายการล็อกล็อกค่ะ ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคนในที่สุดก็ถึงวันที่พวกเรารอคอยกันสักทีนะคะ คือวันที่รายการล็อกล็อกออนค่ะทุกคน งั้นวันนี้เราจะมาขยี้โมเมนต์ของน้องทั้งคู่ในรายการล็อกล็อกกันสักหน่อยนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันตอนที่เจนนี่ถามว่าช่วงนี้อยู่บ้านทำอะไร น้องวินรีบพูดขึ้นมาทันทีเลยว่าวินทำไอติมจ้าพ่อความขายเก่งอยู่แล้วอะเนาะ พอพี่เขาถามปุ๊บก็รีบ tie-in สินค้าของตัวเองปั๊บทันทีเลย แล้วตอนที่เจนนี่บอกว่าไอติมของน้องอร่อยมาก แล้วไบรท์ก็รีบถามว่ารสอะไรรสอะไรยังไม่ได้กินเลย แหมพ่อคุณมันเป็นไปไม่ได้ที่คนทั่วทั้งตึกได้ชิมกันหมด แต่ตัวเองที่อยู่ติดกับน้องตลอดเวลาเนี่ยจะยังไม่ได้ชิม คือทุกคนเชื่อไหมคะ พี่ชมคนหนึ่งแหละค่ะที่ไม่มีทางเชื่อเด็ดขาดว่าน้องยังไม่ได้ชิมหนูลูก นี่เป็นครั้งแรกนะที่คำพูดของหนูดูไม่มีน้ำหนักเอาซะเลย คือพอไบรท์บอกว่ายังไม่ได้กิน เจนนี่ก็หันไปพูดเรื่องไอติมกับน้องวินต่อเลย คือปล่อยผ่านคำพูดของไบรท์ไปเลยอะทุกคน นั่นไง แสดงว่าพี่เจนนี่ก็รู้ดีว่าน้องต้องได้ชิมแล้ว แต่น้องแกล้งไม่พูดความจริง โอ้ยน่าสงสารเนาะ กะจะแกล้งคนอื่นว่าตัวเองยังไม่ได้กิน แต่ก็ไม่มีคนเชื่อ และไม่มีใครสนใจเลยอะเออ หนูลูก หนูโกหกไม่เนียนนะคะ หนูต้องไปเรียนมาใหม่ค่ะลูกค้า ค่ะ และตอนที่เจนนี่ถามไบรท์ว่าแมวไบรท์ไม่ค่อยชอบเล่นกับผู้หญิง ไบรท์บอกว่าใช่ครับ ชอบเล่นกับผู้ชาย เจนนี่บอกว่าพี่อีทเคยเมาให้ฟังว่าผู้ชายที่เล่นด้วยก็จะต้องเป็นทรงไบรท์ เพราะเวลาวินไปเล่นน่ะก็จะเล่นด้วย เพราะทรงคล้ายๆกัน โอ้ยทุกคนขนาดพี่อีทกับเจนนี่ยังมองว่าสองคนนี้คล้ายๆกันเลย งั้นก็ไม่แปลกแล้วล่ะค่ะที่บางครั้งพวกเราจะแยกกันไม่ออกว่าคนไหนเป็นไบรท์คนไหนเป็นวิน เพราะคล้ายกันจนอาเมะยังชอบเล่นด้วย เพราะมีความคล้ายกันจนเหมือนเป็นคนคนเดียวกัน อันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคนที่บอกว่าอาเมะจะชอบเล่นกับผู้ชาย แต่ต้องเป็นผู้ชายที่คล้ายๆกับไบรท์เท่านั้น เพราะอาเมะยอมเล่นและดูนิ่งมากเวลาเล่นอยู่กับน้องวิน เพราะสังเกตได้จากตอนที่น้องดิวไปที่คอนโดไบรท์แล้วอาเมะก็ไปนั่งอยู่สักไกลเลย ไม่ยอมให้น้องดิวเข้าใกล้ สรุปคืออาเมะยอมเล่นเฉพาะกับป๊าและม้าของเขาเท่านั้นเองค่ะทุกคนค่ะ และตอนที่ทีมงานถามว่าแล้วเวลาน้องเขาติดสัตว์เขามีเพศสัมพันธ์กับใครอ่ะ ไบรท์ก็รีบตอบทันทีว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นผม แล้วพอเจนนี่ได้ยินถึงกับอึ้งไปชั่วขณะกันเลยทีเดียว แล้วเจ้าคนน้องก็คือหันควับแล้วถามคนพี่ว่าเดี๋ยวนี้ไปทางแมวแล้วเหรอ เจ้าคนพี่ก็รีบอธิบายว่าเวลาเขาติดสัตว์เขาจะชอบให้เราลูบเหมือนเขาครั่นเนื้อครั่นตัว โอ้ยหนูลูกทำไมหนูไม่พูดให้มันรู้เรื่องตั้งแต่ทีแรกล่ะครับ อย่าว่าแต่เจ้าคนน้องกับพี่เจนนี่และทีมงานเลยที่ตกใจ อีแม่เองก็พอได้ยินคำตอบของหนูตอนแรกอีแม่ก็สะดุ้งเหมือนกันนะลูก โอ้ยลูกเนาะลูกทำเอาอีแม่ตกอกตกใจจนสะดุ้งเฮือกกันเลยทีเดียว ค่ะและตอนเล่นเกมเวทีทองทายภาพปริศนา คือภาพแรกตอนที่กำลังคิดกันอยู่ว่ามันมีคำว่ามะแล้วมะอะไร ไบรท์รีบตอบขึ้นมาทันทีว่ามะรู้ แล้วเจ้าคนน้องก็หันมาหาคนพี่แล้วก็ขำลั่นพร้อมกับพูดว่าทำไมน่ารักจังวะ แหมเดี๋ยวนี้มีชมกันออกสื่อตั้งแต่มีกันและกันคนพี่ก็แบ๊วเก่งน่ารักเก่งส่วนคนน้องก็ชมพี่เก่งอิจฉาเนาะทุกคนเวลาเขาอยู่ด้วยกันคนน้องคงจะเห็นมุมน่ารักน่ารักของคนพี่แบบนี้อยู่บ่อยๆเลยละสิ โอ้ยเดี๋ยวนี้ลูกชายอีฉันมีฉายาใหม่แล้วค่ะทุกคนก็คือฉายาไบรท์สายแบ๊วนั่นเองค่ะคุณขาค่ะและเกมแรกทีมเจนนี่โก้ชนะไปค่ะทุกคน และเกมที่สองก็คือเกมจรชนให้เลือกตัวเลขปริศนาตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าสิบเก้าจะมีอยู่หนึ่งตัวเลขปริศนาถ้าใครทายโดนตัวเลขปริศนาก็คือแพ้ไปเลยคือในระหว่างที่เล่นทายตัวเลขกันอยู่มีอยู่ช็อตหนึ่งที่เจ้าคนพี่โน้มตัวเข้าไปกระซิบกับเจ้าคนน้องคือจังหวะที่คนพี่โน้มตัวเข้าไปหาคนน้องนั้นอีฉันก็คือกรี๊ดหนักมากคือลุ้นจนแทบลืมหายใจกันเลยทีเดียวคือปกติแค่เขาหันมองตากันอีฉันก็คือหวีดเป็นบ้าเป็นหลังอยู่แล้วแล้วนี่เขาค่อยๆโน้มตัวเข้าไปหากันมีเหรอที่อีฉันจะไม่กรี๊ดจนลืมตายอ่ะทุกคนตายตายตายแค่เขาโน้มตัวไปคุยกันอีฉันก็ลุ้นจนหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะแล้วค่ะคุณขาคือลองคิดภาพดูนะคะถ้าเขาโน้มตัวไปแล้วเอาหัวซบไหล่กันอีฉันจะยังมีชีวิตอยู่ไหมคะทุกคนแล้วในระหว่างที่เล่นเกมกันเขาก็มีหันไปคุยกันอยู่เรื่อยๆพอทีมตัวเองตอบคำถามถูกและรอดจากการโดนฉีดน้ำก็มีการหันไปไฮไฟว์กันแล้วก็พูดว่ารอดแล้วโว้ยจ้ามาคราวนี้ได้อยู่ทีมเดียวกันสมใจเลยเนาะคือไปรายการอื่นถึงจะแข่งกันและอยู่กันคนละทีมเขาก็ยังมีแอบลุ้นช่วยกันมีแอบใบ้ช่วยกันแต่มาคราวนี้ได้อยู่ทีมเดียวกันได้ช่วยกันเต็มที่เขาคงจะมีความสุขมากเนาะทุกคนเนาะค่ะและเกมที่สองนี้เจนนี่ตอบโดนตัวเลขปริศนาเลยโดนฉีดน้ำและให้กระโดดตบเท่ากับตัวเลขปริศนาก็คือกระโดดตบเจ็ดสิบเก้าครั้งพอกระโดดเสร็จเหงื่อออกเยอะน้องทั้งคู่ก็มีการ present โรลออนระงับกลิ่นกายดีโอเคลียให้พี่เจนนี่ใช้ด้วยค่ะทุกคนในระหว่าง present อยู่เขาก็มีการพูดจาหยอกล้อกันหันไปหัวเราะด้วยกันอยู่เรื่อยๆมันทำให้เราเห็นได้เลยว่าพวกเขามีความสุขมากแค่ไหนที่ได้ทำงานร่วมกัน
Okay.
แล้วทีมงานก็มีถามไบรท์ว่าใครซื้อโรลออนมาให้ใช้อ่ะแล้วเหมือนไบรท์จะรู้ว่าทีมงานถามเพื่อชงไบรท์ก็เลยรีบตอบทันทีว่าแม่ซื้อมาให้ใช้ครับจ้าพ่อรีบบอกว่าแม่ซื้อให้ใช้ทันทีเลยนะเลี่ยงเก่งนะเราอะค่ะพอทีมงานหันไปถามน้องวินบ้างว่าปกติวินใช้อยู่แล้วป่ะน้องก็เลยได้โอกาส present สินค้าเต็มที่พอคนน้อง present คนพี่ก็รีบชี้ชี้มือไปที่สินค้าที่น้องถืออยู่ทันทีและในระหว่างที่น้องพูดอธิบายอยู่เจ้าคนพี่ก็มีหันมองน้องอยู่เรื่อยๆและพูดว่าอืมอืมอยู่ตลอดจ้าช่วยกันทำมาหากินสุดๆสมกับที่เป็นคู่รักนักขายจริงๆนะคู่เนี้ย ค่ะ และเกมที่สามก็คือบอลิวูดเกมไนท์ค่ะทุกคน หมวดแรกให้หยิบตัวอักษรขึ้นมาแล้วให้บอกชื่อจังหวัดจากตัวอักษรนั้นๆ น้องทั้งคู่ก็คือเล่นกันแบบนิ่งมากและตอบถูกเรื่อยๆเลย แถมคนพี่ก็มีชี้ให้คนน้องหยิบและบอกชื่อจังหวัดให้น้องตอบด้วย จ้า ช่วยน้องเก่ง ช่วยน้องตลอดเลยจริงๆ คือน้องก็เก่งนะคะ และหยิบขึ้นมา แล้วก็ตอบชื่อจังหวัดได้ตลอด แต่ไบรท์ก็ไม่วายที่จะช่วยน้องอยู่ดี โอ้ยใส่ใจน้องเก่ง สปอยน้องตลอด คือรักน้องมาก เอ็นดูมากเลยค่ะ ดูออก อยากให้ทุกคนเห็นความสามารถและความเก่งของน้องเยอะๆ คือเขาใส่ใจของเขามาโดยตลอดจริงๆ ก็เขารักของเขาอะเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ และเกมนี้หมวดแรกไบรท์วินเป็นฝ่ายชนะไปค่ะทุกคน และหมวดต่อมาก็คือให้หยิบตัวอักษรขึ้นมาและบอกชื่อของใช้ในห้องน้ำค่ะ แล้วตอนที่คนพี่ตอบว่าลูกบอล เจ้าคนน้องถึงกับหันมามองพี่แล้วก็พูดว่าหืม คนพี่บอกว่าเอาลูกบอลลอยไว้ในอ่างอาบน้ำ โอ้ยลูกบอลลอยในอ่างอาบน้ำเนี่ยนะ ลูกบอลที่ว่าเนี่ยมันเป็นสีสีด้วยหรือเปล่าครับลูก นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้ถึงความมุ้งมิ้งของไบรท์ค่ะทุกคน คือถ้าผู้ชายใช้ลูกบอลสีสีไปลอยอยู่ในอ่างอาบน้ำเนี่ยมันโคตรของความมุ้งมิ้งเลยนะ คือตั้งแต่ไบรท์มีวินมาอยู่ข้างๆ ไบรท์ก็ชักจะมีมุมมุ้งมิ้งมากขึ้นทุกที คือขนาดวินดูจะเป็นคนที่มีความมุ้งมิ้งมากกว่าไบรท์ แต่วินก็ยังแปลกใจในความมุ้งมิ้งของพี่ชายคนสนิทตั้งหลายอย่างนะคะทุกคน หืม แบบนี้ชักสับสนแล้วสิคะ ว่าเป็นไบรท์วินหรือวินไบรท์กันแน่ ว่าไหมคะทุกคน ค่ะ และตอนที่ไบรท์หยิบฉอฉิงขึ้นมา แล้วก็ตอบว่าชาบู ทำเอาทีมงานถึงกับขำลั่นกันเลยทีเดียว โอ้ยหนูลูก เดี๋ยวนี้หนูชักจะมีความแบ๊วความเด็กลงไปทุกทีเลยนะคะ ตายตายตาย ความรักมันทำให้คนเราเปลี่ยนจากคนนิ่งคนขรึมกลายเป็นคนแบ๊วได้มากขนาดนี้เลยล่ะคะคุณขา นี่มันจากสามีแห่งชาติกลายร่างมาเป็นไอ้เต้าไบรท์ชัดๆอะทุกคน ค่ะ และหมวดนี้ไบรท์วินก็เป็นฝ่ายชนะไปอีก สรุปเกมบอลิวูดเกมไนท์ทีมไบรท์วินเป็นฝ่ายชนะทีมเจนนี่โก้ไปค่ะทุกคน ค่ะ และเกมต่อมาก็คือเกม Jukebox Game ค่ะทุกคน คือเกมจะเป็นการทายคำที่หายไปจากเพลงที่เปิดให้ฟัง ซึ่งเพลงแรกก็คือเพลงยังคู่กันของน้องทั้งคู่นั่นเอง แล้วไบรท์ก็เป็นคนกดกระดิ่งทัน แล้วก็ส่งให้เจ้าคนน้องเป็นคนตอบค่ะทุกคน แล้วเจ้าคนน้องก็เติมเนื้อเพลงที่หายไปได้ถูกต้องด้วยนะคะ แหมสองคนนี้ทำงานกันเป็นทีมจริงๆ คนพี่ก็โยนให้น้องได้โชว์ power บ้าง เจ้าคนน้องก็ร้องถูกด้วยจำเนื้อเก่งขึ้น ไม่เสียแรงที่เจ้าคนพี่เขาอยากให้น้องได้โชว์ skill การจำเนื้อเพลงเลยเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ และเพลงที่สองไบรท์ก็กดทันและตอบถูก ส่วนเพลงที่สามน้องวินกดทัน แล้วเจ้าคนพี่ก็บอกว่า อ่ะ ร้องเลยร้องเลยเต้นด้วย พอคนพี่บอกคนน้องก็ไม่รีรอรีบทั้งร้องทั้งเต้นแบบจัดเต็มและเป๊ะมากๆเลยจ้า โอ้ยคนพี่ก็ spoil น้องเก่ง คนน้องพอพี่ชงมาก็รีบจัดเต็มทันที เดี๋ยวนะ แล้วเพลงนี้มันนานแล้วนะ แล้วเจ้าคนน้องร้องได้ยังไงอะทุกคน แล้วที่สำคัญเจ้าคนพี่รู้ได้ยังไงว่าน้องร้องได้และเต้นได้ด้วยอะแล้วท่อนที่ร้องมันก็คือเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดฟ้ามาโปรด ตายตายตายอย่าบอกนะว่าเจ้าคนน้องเคยร้องเคยเต้นเพลงนี้ให้พี่ดูมาแล้วอะทุกคน เพราะความหมายท่อนนี้มันเหมือนมีไว้บอกคนรู้ใจเลยนะ โอ้ยคู่นี้เขาชอบมีอะไรให้เราได้เซอร์ไพรส์กันอยู่ตลอดจริงๆ ค่ะ และสรุปเกมสุดท้ายนี้ทีมไบรท์วินเป็นฝ่ายชนะไปอีกค่ะทุกคน คือในรายการวันนี้น้องทั้งคู่คืออารมณ์ดีมาก หัวเราะกันบ่อยมากจริงๆ ก็อย่างว่าแหละค่ะ มาทำงานคู่กันแถมถ่ายรายการนี้เสร็จก็ยังมีนั่งเฝ้ากันต่อ และได้กลับบ้านพร้อมกันอีก เป็นใครก็ต้องมีความสุขและอารมณ์ดีว่าไหมคะทุกคน ค่ะ วันที่รายการล็อกล็อก on เป็นวันที่ สิบแปด กันยา และวันที่น้องไบรท์เปิดพรีเสื้อแอสโตรอีกรอบก็คือวันที่ สิบแปด กันยาเหมือนกัน วันนี้มันคงเป็นวันที่มีแต่สิ่งดีๆอีกวันหนึ่งแหละค่ะทุกคน คือหลังจากหวีดรายการล็อกล็อกเสร็จก็มีโมเมนต์ซุปเปอร์ตาแตกมาอีกค่ะทุกคน แต่เดี๋ยวพี่ชมค่อยมาขยี้ให้ฟังกันต่อใน อี พี หน้านะคะ เพราะถ้าทำต่อในคลิปนี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวจนเกินไป แล้วก็ใช้เวลาทำนานจนเกินไปค่ะทุกคน งั้นเราค่อยมาหวีดกันต่อใน อี พี หน้าแล้วกันนะคะ งั้นสำหรับ อี พี นี้พี่ชมต้องขอตัวก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ